ข้าขอตัดสินให้พวกเจ้าต้องโทษประหารชีวิต
ไม่โดนยิบพายแล้วครับผมโดนไถเข้ามามัน ไม่ทันตบอีกทีไอ้หนึ่งทีเรียบร้อยครับผม2ตัวฮะโอ้เจ็บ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 เรียบร้อยแล้วทีนี้โอ้โห นี่ผมโดนถลายมาตบแม่งตายเลยฮะ
Face down on the ground, scumbag.
เอาเลยครับผมกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลายถึงบ้านไกลแดนไกล
Suspect went that way. Moving into position.
บ้านทุ่งแดนไกลนะครับผม วันนี้อยู่กับ ผมอเล็กศักดิ์ครับผมรับหน้าที่เป็นคุณต้นครับผม
Suspect went that way. Do not resist.
กับฮีโร่ที่เรียกได้ว่าเป็นตำรวจนะฮะคือดูฮะ อวตารที่สวยสดงดงาม
You'll take me seriously now.
ขนาดนี้ครับผมใช่ครับคุณผู้ชมฮะตัวอะไรวะต้น
<chuckles> The Dark Lady ไง
The Lady ครับผม พยายามจะดูนะ ครับผมว่ามันคือตัวอะไรนะนั่นแหละครับผมมันคือ
Moving into position.
The Dark Lady ที่
Your future is inside a cage, creep.
เราจะมาตบเด็กกันในวันนี้นะครับผม
Suspect went that way.
พูดถึงตบเด็กอีกแล้ว
You'll take me seriously now.
ใช่ครับผม มันคือคอนเทนต์ที่ผู้ชมจะได้เห็นกับสถานการณ์จริงๆที่ทีมเรานะครับผมกด
Not resist.
carry แบบไม่หยุดยั้งครับผมไม่ว่าจะเป็น The Dark Lady เอ่ยเอา
Face down on the ground, scumbag.
The Dark Lady นี่กูนี่หว่าครับผม แล้วก็ยังมีเป็น
You'll take me seriously now.
Mage Bane อีก โอ้โห2 hard carry กันเลยทีเดียวเชียวช็อตนี้ผมแล้วไล่เลยนี่ครับผมนี่อ่ะโอ้โหเรารู้ทันนะครับผมว่าเขาจะจุกหลบนะแล้วเขายิงเหรอยิงเหรอเอาเด็ดเอาต่อไม่รอแล้วนะยังไงครับผมถ้า
Moving into position.
slow หนึ่งทีจะตบ ไอเด็กบูทแบกคนนั้นมันจะเฮ้ยเอาว่ะได้
Pursuit.
kill มาฮะโดยทางด้านของเพื่อนเราครับผม
Scope the place out.
เรียบร้อยผมละลายไปฮะ
Face down on the ground, scumbag.
แม่ นี่คือสถานการณ์ที่ได้ เจอจริงครับผม
Moving into position.
คนที่เห็นก็คือคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงนะ ครับผม
Is inside a cage, creep.
ล้อเล่นนะฮะนั่นมันเป็นของคดีเด็ดเขา นะ
Copy that.
ซึ่ง The Dark Lady เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าคุณสมบัติของมันหลักๆ คือมันเป็น Hard Carry ครับ ผม
Suspect went that way.
เป็น Hard Carry ที่เรียกได้ว่าต้องฟาร์มแบบอย่างหนักหน่วงจริงๆนะ
Copy that.
อาจจะช่วงต้นเกมอาจจะต้องแบบหนีฟาร์มแบบจริงๆจังๆนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าไม่
Scope the place out.
ฟาร์มแล้วมันจะเกิดยากนะครับผม คือถ้าเราหนีฟาร์มเนี่ยโอกาสเกิด
Pursuit.
100% นะ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกตามตรงนะครับผม
Do not resist.
ว่า เกมนี้อาจจะลำบากหน่อย เพราะว่าดูฮีโร่นะฮะ Forsaken Archer ก็เป็น hard carry นะ ต้องมีไอเทมถึงจะตีแรง ถ้าไม่มีไอเทมนี่คือ
Scope the place out.
ตีเบานะ แล้วมี Mage Bane อีก ที่เช่น เดียวกันครับผม
You'll take me seriously now.
สภาพ เดียวกันเลยฮะ แล้วมี The Dark Lady Mage Bane
Your future is inside a cage, creep.
Archer ก็ 3ตัวก็เหนื่อยแล้วฮะ โอ้โห แล้วไหนยังมีแบบ ตัว gank ที่เป็น Rampage ที่
Face down on the ground, scumbag.
stun เขาไม่มีนะ แต่เขา gank ทีละ1ตัวเท่านั้นครับผม แต่ว่ายังมีเพลที่
Moving into position.
อาจจะรับหน้าที่หนักสุดนะ คือต้นเกมอ่ะเพลพอมี
Scope the place out.
damage นะคุณผู้ชมแต่ตัวอื่นนี่ ก็ เบาเกินอ่ะ
Moving into position.
ผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชม ต้นมองฮีโร่เป็นไงบ้าง อ่ะ
Is inside a cage, creep.
คือท้ออ่ะ
เออฮีโร่ใช่ไหม
พยายามจะวิเคราะห์ให้ตัวเองดูดีนะแต่ว่าโอ้เริ่มท้อไงก็ไม่รู้ว่ายิ่งพูดยิ่งท้อ
อีกทีมดีกว่า <chuckles> อีกทีมดีกว่าแต่เรามีแรมเพจตัวหนึ่งที่ดีกว่าตัวเดียวฮะ
You'll take me seriously now.
แรมเพจดู แบบแก๊งได้เนาะแบบดูแบบแก๊งได้ดูมี damage แต่ที่เหลือก็
Your future is inside a cage, creep.
โอ้ เหมือนอารมณ์เหมือนผู้ชมเจอไนท์ฮาวเล่นเล่นเดียวทีม เดียวกับสเกลอะไรเงี้ย
Suspect went that way.
wind walk ทั้งทีมอันนี้ก็เหมือนกันนะผมคือต้องเกิด
In pursuit.
ต้องใช้ item ทั้งทีมนะฮะ ดีนะทีมเราไม่กด War Beat อะไรอย่างงี้มา
Me seriously now.
แล้วก็พ่อ หมีอีกตัวหนึ่งเลยอะไรเงี้ย ให้มันรู้ไปว่าจะชนะได้ยังไงใช่ไหม
Moving into position. Do not resist.
เอาครับผมซึ่งอีกทีมนึงนะก็
In pursuit.
อย่างที่บอกนะว่าเขาตัวมีตัวที่ stun ได้ด้วยออได้ด้วยครับผม ตัวที่ stun ก็มี คาเคนนะฮะมีแพนด้าโมเนียนครับผมบูสแบ็กก็
Moving into position.
slow ได้ครับผมจีนิกก็
In pursuit.
wind walk ได้เนาะโอ้โหแล้วมังกี้คิงครับผมก็ เป็นตัว ป่วนครับผม
Face down on the ground, scumbag.
โอ้โหเพื่อนเราโดนอีกแล้วครับผมโอ้โหนี่ครับแล้วก็โดดจุกหลบได้
Okay, sweetie. Just stay still while I get these handcuffs on.
ครับ เอาดิช็อต นี้เพื่อนเราก็ใช้ได้อยู่นะ แล้วแรมเพจมาแล้ว
Scope the place out.
แรมเพจบอกมาตามคำเรียกร้องโอ้โหคาเคนบอกกูไม่เคยเรียกร้องนะกูตีตีไปหนึ่งทีขอไม้เรียวฟาดหน่อยฮะแม่ช็อตอะไรล่ะแรมเพจแล้วทุบไปหนึ่งทีผมโดนแรมเพจคิวไปได้แล้วสไลด์ต่อผมตบหนึ่งที
Inside a cage. Scope the place out.
สองทีสามทีสี่ทีแล้วนี่ไง นี่ไงได้มาหนึ่งตัวครับผม โอ้โห
You'll take me seriously now.
กว่าจะคิวได้แต่ละตัวนี้ยากนะ The Dark Lady เนี่ยดูครับ
Suspect went that way.
ยิ่งวันนี้นะมากับร่างที่ผมยังชอบเลยนะเป็นร่างตำรวจนะฮะดูฮะ
Moving into position. Do not resist.
แหม อันนี้เขามากันอยู่ยาวๆนะ
Take me seriously now.
อยู่ ยาวๆอ๋อเขากลับแล้วกลับแล้ว
กลับแล้วกลับแล้วโอ้โห มาดักกันอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โห ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว <laughs> ทูวลีเจนแนเอาโดนปากคู่ผมช็อตนี้เรียบร้อยผมละลายหมดทีมฮะ
Moving into position.
แบบนี้ก็ได้วะ เขาดักยังไงของเขาตาย
Suspect went that way.
โอ้โหไม่เป็นไรครับผม
Moving into position.
เอาเป็นว่า The Dark Lady ตัวนี้เล่นยังไงดีกว่าอ่ะเดี๋ยวขอ
In pursuit.
สอบถามหน่อย
เอาเรื่องของ skill ก่อนแล้วกันสำหรับ skill หนึ่งเป็น skill ติดตัวนะเวลากดใช้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย
Copy that.
ตีแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็ใบอีกทีมด้วยเนาะเวลาเราตีนะฮะสังเกต Bushwhack ที่โดนเราตีเมื่อกี้นะฮะจะกระโดดไม่ได้เนาะแล้วก็
Moving into position.
skill 2เป็น skill หากินของเราเลยต้นเกมนะฮะไว้ลัด creep ครับผมห
Suspect went that way.
รือว่า slow อีกทีมเพื่อฆ่าเนาะมันจะทำ damage นิดนึงแล้วก็ slow เยอะนานมากแต่ว่าเบานะฮะส่วน skill 3เป็น skill สไลด์ทุกครั้งที่สไลด์เนี่ยมันจะทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับตีเร็วขึ้นนะฮะ
Moving into position. In pursuit.
ง่ายคิดได้ง่ายมากใช้
แต่
mana น้อยด้วย และ เราสามารถ
Copy that.
combo ได้ด้วยนะฮะคือใช้
Your future is inside a cage, creep.
skill 1 ก่อนแล้ว ก็ใช้ skill 3สไลด์ไปมันจะทำให้ทุกตัวที่เรา
สไลด์ผ่าน
I have no problem subduing a
โดนใบทุกตัวนะฮะ
ประมาณนั้นครับผม ถือว่าทีมเราก็เอาเรื่องอยู่นะดูทำเป็นเล่นไปบอกฮีโร่เราดูไม่ดีนะผมแต่ว่าแม่ทั้งที่เธอไม่ได้ดูนะผม
Do not resist. Scope the place out.
ก็ได้มา1 kill อ่ะเอาดิ8-4แล้วฮะ นี่ครับผมเรามาเป็น Rune Cleaver เลยฮะ
Copy that.
item คู่กายของ The Dark Lady นะฮะจำเป็นต้องมีอย่างยิ่งฮะ
Face down on the ground, scumbag.
อือหือ
In pursuit.
เอาโหยเพร์ลรู้สึกว่าจะ
Take me seriously now.
เจออีกแล้วอ่ะเพร์ลบอกกูอยู่ไม่ได้แล้วต้นมันจะหนีกูไหมเนี่ย
Do not resist.
โอ้โห
Moving into position.
เจอไปทางไหนก็เจอแต่มังกี้ครับผมนี่ครับผมเพร์ลเข้าป่าไปแล้วนะ แน่ เขาพยายามจะปักวอร์ด
Scope the place out.
โซนนะครับผมตอนนี้ดูจากที่ผมเห็นเขา วอร์ดนะเป็นวอร์ดจุดบอร์ดที่แบบแปลกๆนะสำหรับผมเองนะเป็นการวอร์ดคาเลน
I have no problem subduing a perp. Your future is inside a cage, creep.
นะ อาจจะมีเหตุผลสักอย่างหนึ่ง
คือ เดี๋ยวทะเลคืออะไรฮะ
In pursuit.
คาเลนไงนี่คือเนี่ยปักวอร์ดที่ตรงเลนเนี่ย
นั่นมันตามเลนหรือเปล่า
Face down on the ground, scumbag.
นั่นแหละ คือก็ปากค้างไงปากค้างอันนี้ผมช็อ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ตนี้ยังไงผมใบ้หนึ่งทีแล้วเอาอีกแล้วฮะโอ้โหเปิดตัวเปิดใจเรียบร้อยผมอีกหนึ่งตัวแล้วมังกี้แถวๆนี้ผมพยายามจะฆ่าเพื่อนเรา
Is inside a cage.
สาด skill ไปหนึ่งทีแล้วไม่
Take me seriously now.
โดนนะผมกลับก่อนนะกูก็ไม่อยู่แล้วเหมือนกันฮะแม่คาเค้นมาที่พายแล้
Moving into position.
ว
Your future
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
is inside a cage, creep.
นี่ไงนี่ไงนี่ไงแจ๊บไปหนึ่งทีไม่กลัวนะไม่กลัวนะ จะสดจะเซียนก็ไปเรียน
Copy that.
ที่อื่น
You'll take me seriously now.
ไม่ใช่ที่นี่ที่นี่ไม่ได้โอ้โห
Scope the place out.
รู้สึกว่าอยู่ยากแล้วครับผม
Do not resist.
อยู่ยากจริงๆฮะ มันล้อมเราไว้หมดแล้ว เอาเรื่องนะครับผมตัวนี้ฮะ เพจอะไรขออภัยแรมเพจนะ
Suspect went that way.
ได้อยู่ได้อยู่ดีแล้วฮะ
Moving into position.
เพราะถ้าเป็น carry แล้วเกิดตั้งแต่ต้นเกมนะก็เป็นอะไรที่ คือสบายอ่ะแต่ถ้าไม่เกิด
Your future is inside a cage, creep.
นี่สิครับผม อาจจะเหนื่อยมากนะ ฟาไปก่อนนะผม เราต้องเก็บ skill 3ไว้หนีนะฮะ
I have no problem subduing a perp. Suspect went that way.
นี่คืออยู่กันแบบยาวๆจริงๆนะคุณผู้ ชมไม่ต้องห่วงนะว่าเราจะฟาร์มแล้วเดี๋ยวเราจะไปโกงไป
Do not resist.
gank นะ ไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่มีอะไม่มีแบบนั้น
ไม่มี มันจะ gank ไม่ได้คุณผู้ชมเอาตามตรงเลยเนาะถ้า gank ก็เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวจะเกิดเหตุภาพเกิดเหตุการณ์แบบในภาพแม่
In pursuit. No problem subduing a perp.
พูด ถึงตอนนี้นะครับผมก็รู้สึก ว่า
You'll take me seriously now.
ง่วงๆนิด นึงนะคุณผู้ชมอาจจะเป็นเพราะว่า อวัยวะบางส่วนของผมมันไม่ทำงาน นะ
I have no problem subduing a perp.
อะไรฮะอะไร
คืออวัยวะกูมันไอ้นี่ไงมันไม่ง่วงไงคุณผู้ชม รู้เปล่าอวัยวะอะไรที่กูไม่
Take me seriously now.
ง่วง
อะไรวะ
See that?
ให้ทายมาก่อน
อืม
อวัยวะที่ไม่ง่วง
เออ
Suspect went that way.
ไม่ง่วง
สมองอ่ะ
สมองทำไมถึงไม่ง่วงวะ
In pursuit.
เออไม่รู้ว่าสมองมันตื่นไงมันเอ้ยมันดีด นะ
Moving into position.
มันดีดแล้วกูไปโดนตัวไหนมา
กูไม่รู้ กูก็เดาอ่ะ ทำไม
เฉลยนะผม
เฉลยเฉลยเฉลย
อวัยวะที่ไม่ง่วงก็คือ
In pursuit.
น่องครับผม
ทำไมวะ
เพราะว่าหน่อง นอนไม่หลับ
Suspect went that way.
หัวใจกระซับกระส่าย
กลับมาเหมือนเดิมเลย
หลอก
<laughs> โอ้ยด้านล่าง
Subduing a perp.
โอ้ยไม่ไปไกลแล้วช็อตนี้
Your future is inside a cage, creep.
โอ้โห อยู่ไกลว่ะดูดิโอ้โหแล้วสกอร์เริ่มตีตื้นกลับมาแล้วนะฮะตอนนี้เราต้องรีบเร่งทำ rune Cleaver ให้ได้เร็วที่สุดนะเพราะถ้าสั่งนั้น
เดี๋ยวไม่เบนกูคืออะไรอะอะไรอะ
ฮะ ออกไอ้นี่ไงนูไฟเบด
In pursuit.
อาจจะมาเป็นสายแก๊ง
ไม่ใช่รู้ไม่ได้ใช้กูรู้สึกกูเห็นแต่อันเนี้ย
โอ้โห
Moving into position.
เฮ้ยโดนโอ้เจ็บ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 แล้วคาเคนมาเหมือนกันผมช็อตนี้ฮะ
Scope the place out.
แล้วตัวปลอมวิ่งไล่ตัวจริงครับผมโอ้โหนี่ผมจะสู้ฮะช็อตนี้สู้นะกูสู้นะกูสู้นะใครไม่สู้กูก็ไม่สู้เหมือนกันนะขอโทษนะผมล้อเล่นฮะเฮ้ยชิบหายแล้วก็ผมจุกจึ๊กจึ๊กจุกจึ๊ก
I have no problem subduing a Future
นี่ไง slow เด็โอ้จะกลับมาฆ่าเลยนะช็อตนี้
I have no problem subduing a perp. In pursuit.
เด็กมันเอาเด็กมัน เอาจริงๆเด็กมันเอาเรื่องเอาเรื่องกับเพื่อนนี่
Face down on the ground, scumbag.
slow นี่แล้วตบครับผมช็อตนี้แล้ว
Not resist.
นี่ผมเรียบร้อยฮะ
Scope the place out.
ฆ่าได้เฉยวะ
You'll take me seriously now.
แม่ ดูนะผมผู้ตำรวจจับผู้ร้ายนะช็อตนี้เมื่อกี้นี้โอ้โหเกือบแย่เองด้วยนะ
In pursuit.
แต่พลิกสถานการณ์กลับมา kill ได้ครับผม
Copy that.
สกอร์ก็เรื่อยๆนะไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยเท่าไหร่นะผมก็ kill ไป3 ตาย 0นะฮะ
Moving into position.
ในส่วนของต้นเกมได้ rune Cleaver แล้ว ผม 11 นาทีนะอาจจะ
Face down on the ground, scumbag.
เป็นเวลาที่ดูเหมือนเร็วนะ แต่ก็
I have no problem subduing a perp.
มาตรฐานนะผม มาตรฐานชายไทยประมาณ10 กว่านาทีนี่ก็เร็วแล้วครับผม เอาเดททีนี้แหละ GPM จะถูกรีดออกมานะครับผมแบบไม่หยุดยั้งนะสังเกต GPM ของเราครับผม 620 ภายใน 10 นาทีนี่
Take me seriously now.
ถ้าเป็นเปปเปิลเนี่ยก็ได้แบบ PK เลยนะ รองเท้า PK นี่คือเยอะนะ
Suspect went that way.
เยอะพอเยอะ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 ครับผมเยอะเยอะเยอะใช่ครับเยอะฮะ
เยอะเยอะก็เยอะฮะเยอะก็เยอะ
เยอะเยอะก็เยอะเยอะก็เยอะไม่สนับสนุนกูเลยอ่ะ
เยอะไงเยอะไงเยอะเยอะ
เยอะต้องเยอะแล้วล่ะถ้าพูดกันสองคนนะไม่มีใครค้านนะ
Suspect went that way. Future is inside a cage.
เอาเป็นว่าเรามาดูกันฟาร์มมันต่อดีกว่าครับผม ก็ตอนนี้นะครับผม
See that?
อีกฝ่ายหนึ่งมารวมตัวกันแล้วฮะ ช็อตนี้เรา slow ทีละ
I have no problem subduing a perp.
ปาดมังกี้นี่ครับผมใบมังกี้ตบไปหนึ่งแล้วออกหายอันแน่กันเดาเดา
Suspect went that way.
เด็กมันเอาอ่ะโอ้เพื่อนเราโดนแล้วก็ผมช็อตนี้โดน ulti จากแพนด้าโมเนียนะผมยืนเคารพธงชาติไปแล้ววิ่งโอ้โหไปผิดทางว่ะเพื่อน
ไอ้ห่าข้างบนก็มีมึงเอาตรงกลาง <laughs> นี่บ้านเขาบ้านมึงอยู่ทางนี้
รีบไงรีบจังหวะ
โอ้กูเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันแรมเพจ
Take me seriously now.
วิ่งเข้าหาอีก ทีมหนึ่ง
รีบไงรีบ
เหมือนมึงเอา เหมือนมึงยอมแล้วอ่ะยอมถวายชีวิตแล้วอ่ะ
ไม่อาจจะแบบว่าออกมาจากจุดเกิดเหตุก่อนแล้วค่อยจุกในป่าอะไรแบบนี้ไงคนเรามันรีบอ่ะ
In pursuit. Suspect went that way.
เออเออเออ
นี่ครับผมเราก็
อย่างนั้นก็ได้
ออกมาเป็นทางด้านของ ชิ้นส่วนทำ
In pursuit.
สักอย่างนะผมน่าจะเป็น Hyper Cloud ใช่ไหมอันนี้
ใช่ใช่ใช่คือ
ใช่แล้วล่ะกู จำได้เพราะคลิปที่แล้วมึงก็เล่นอันนี้แหละ
Scope the place out.
กูกดซื้อขนาดนั้นต้องใช่แล้ว
อ๋อแต่ว่า อันนั้นมันเสียนะครับผมนี่ไงช็อตนี้ตบหนึ่งทีสองทีสามที กูลำบากใจแล้วล่ะ รู้สึกน้องอยากนอนใช่ไหม
เออ
Do not resist.
เออน้องน้องควรไปนอน
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
นึกว่าจะพอเป็นความหวังให้กูได้
โอ้โห
โอ้โห
ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าตอนนี้ที่เราเล่นนี่ประมาณตี 2ผมก็อาจจะมึนๆ เบลอๆนิดนึงผมเองฮะก็ง่วงนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมเพื่อคลิปพรุ่งนี้นะฮะ
Suspect went that way. Moving into position.
<laughs> มาเรามาดู item กันหน่อยดีกว่าผม
In pursuit.
ตอนนี้พยายามทำมาเป็นทางด้านของ คาถาฟ้าขออภัยไม่ใช่ฮะ
You'll take me seriously now.
Hyper Cloud ครับผม ถามว่า Hyper Cloud นี่มันโหด โหดหรอ ก็ต้องดูกันนะ สำหรับผมเองอะผมชอบอาจจะชอบแบบพวก
Do not resist.
item ที่เป็น สายตี อย่าง Elder Parasite มากกว่านะแต่ถ้าในระยะยาวครับผม
Suspect went that way.
Hyper Cloud มันก็ดีกว่านะมันตีได้นะมันตีแล้วมี
In pursuit.
damage นะ
มันตีเร็วไงถ้าจังหวะเรา
Copy that.
slow อ่ะ
นั่นแน่นั่นแน่หลบ ทันอะไรล่ะ
You'll take me seriously now.
ระวัง ulti แล้วโดนใบแล้วครับผมช็อตนี้แล้วอะไรครับผมเราตีทีแล้วเรียบร้อยเกือบไม่ได้
Do not resist.
kill แล้วไง
แหมมันมีคนจ้องหลายคนว่ะเล่นอาจจะลำบากนิดนึงนะ
โอ้โห
ทีมกูนี่คือแบบว่า มันควรจะอยู่อีกทีมนึงอ่ะ
<laughs> ลาออกจากทีมนี้ได้ไหม
คือไปอยู่อีกทีมดีกว่าถ้ามึงจะรอกัน
ลาออกจากทีมนี้ทันไหม โอ้โหแล้วเดือดดานมากผมช็อตนี้นี่ผมมังกี้โดนใบหนึ่งทีแล้วยังไงตบเรียบร้อยไปหนึ่งผมเอาเด็ยังไงเดี๋ยว Dark Lady เกิดแล้วโอ้โหแล้วดูโอ้โห
Scope the place out.
ท้อแท้ได้ครับผมแต่อย่าท้อปลอมฮะ
Moving into position.
ความเร่งฟาร์มมาทั้งหมดทั้งปวงนี่เราต้องมาแบกอะไรอย่างนี้หรือ สุด ยอดแห่งเมดเบนผมไม่เป็นไรครับเราต้อง
Suspect went that way.
เขาเรียกว่าคอนเทนต์นี้เราตั้งใจแบบนี้อยู่แล้วเพราะเราไม่สามารถ
Moving into position.
control คนในทีมได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น ทุกคนครับผมเพราะเรากดมาคนเดียวครับผม
Copy that. Your future
สิ่งเดียวที่เรา ทำได้ก็คือ
is inside a cage, creep.
ทำไงก็ได้ตัวเราเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับผม
In pursuit.
พูดแล้วเดี๋ยว ไปกราบพระแป๊บนึงฮะโอ้รู้สึกถึงความแบบต้อง ป
Suspect went that way.
รงแค่ไหนนะ
In pursuit.
นี่ครับ ฟาร์มมาไปก่อนนะช่วงนี้
You'll take me seriously now.
ครับผม เพื่อนเห็นเราฟาร์มแล้วเราก็ฟาร์มบ้างครับผมเพร์ลมีการ skill มาช่วยหนึ่งทีฮะ
Moving into position.
ได้มาหนึ่งตัวก็ยังดีเอาให้หมดฮะตอนนี้
Face down on the ground, scumbag.
นี่ครับพยายามจะมาฟาร์มไปก่อนนะตอนนี้ คือต้องบอก ก่อนว่าอีกทีมพยายามจะเอาป้อมบนเราแบบหนักมากนะเราจะ
Suspect went that way. Do not resist.
ต้องเทนะเทป้อมเพราะผมไม่ไหวแล้วฮะ พอเลือดเองก็ไม่มีแล้วฮะ
Moving into position.
ดู The Dark Lady ร่างนี้แล้วน่าจับไปทำซีรีส์อวตารกูมีนะครับผมผู้ชมฮะสวยนะ
สวยเนาะ
ไม่เป็นไรครับผมอันนี้เป็นต้นตบเด็กไปแล้วนะ
Scope the place out.
เพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเป็นอวตารกูมีเราจะเล่นกับ
In pursuit.
rank ที่ค่อนข้างจะสูงกว่านี้เยอะนะฮะ ก็จากตอนแรกเราเล่นอยู่ silver เท่าไหร่นะ silver 5นะผมเราก็จะเล่นเป็น sil
โกโกเอ้ยบอลบอลบอล
ไม่เราจะเล่นเป็น silver 4เราจะเล่นแค่นี้ พอ
เฮ้
Copy that.
ย
เล่นแค่นี้พอฮะ
You'll take me seriously now.
เอาแค่นี้พอฮะอย่าไปเล่นเยอะ
นี่สังเกตจังหวะเราสไลด์ แค่ Rune Cleaver ก็อาจจะหายแต่ว่าถ้าใช้
Scope the place out.
Hyper Cloud มันจะ
In pursuit.
หายแบบไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ย ดู โอ้ตายแน่ โอ้เห็นไหม
ตายแน่เลยเพราะว่าพวกแต่ว่าพวกเขาอยู่ตรงนี้หมดนะผมแล้วโคเด็กจากเบนเป็นหนึ่งทีผมแล้วคาเคนเปิดตีแล้วหวดสู้ผมโอ้โหแต่ว่า
Moving into position.
damage ไม่พอครับผมเรียบร้อยไปเหมือนกันฮะส่วนเรานั้น warp มาครับผมช็อตนี้มา ฟาร์มไปก่อนฮะ
The place out.
ให้พวกนี้เขาบันเทิงกันไปก่อน
เออกูมาทำไมวะ
ให้พวกนี้เขาบันเทิงกันไปเถอะ
เอ้า
Moving into position.
แหม
Do not resist.
ให้เขาบันเทิงกันเต็มที่เลยเดี๋ยวเราจะขอฟาร์มมันก่อนเองฮะ ดู item ครับผมตอนนี้ครับก็ถือว่าอีกทีมเริ่มไล่เข้ามาแล้วนะ
Copy that. Moving into position.
คาเคนเองก็มีทางด้านของโบโลคีครับผมเช่นเดียวกับมังกี้คิง ครับผมก็
The place out.
นะ
You'll take me seriously now.
เป็นตัวที่
Copy that.
ทำจังหวะได้จากระยะไกลครับผมซึ่งถ้าเขาเข้าถึงตัวเรานะ
I have no problem subduing a perp.
โอกาสตายเราก็สูงครับ ผมอย่างเช่น
Do not resist. In pursuit.
แพนด้าเนี่ย ulti บินวอล์กมา ulti เรานี่คือเราตายเลยนะคุณผู้ชม
Suspect went that way.
อาจจะกันไม่ทันนะ
In pursuit.
นี่ครับ item ของเรานะชิ้นแรกครับผมก็เป็น Rune Cleaver เนาะซึ่ง item Rune Cleaver ก็ทำให้เรานั้นฟาร์มเร็วครับผมส่วนชิ้นที่2เป็น
Future is inside a cage.
Hyper Cloud นะ Hyper Cloud ก็ช่วยในเรื่องของการฟาร์มเร็วด้วยและเวลาที่เราตีครับผมมีสถานะ
Copy that.
ไฟฟ้าช็อตครับผมส่วนไอ
The place out. Moving into position.
Fire Brand นะครับผมหรือว่า ดาบไฟก็ทำให้เรานั้น
I have no problem subduing a perp.
ตีเร็ววิ่งเร็วนะ
In pursuit.
เมื่อตีเร็ววิ่งเร็วก็ทำให้ช็อตไฟฟ้าบ่อยขึ้นอะไรแบบนี้นะ
Copy that.
พยายามจะออกของให้มันแบบ combo กับทีมไม่เจอ
Scope the place out.
เห็นแป๊บๆแล้วเพื่อนรู้สึกว่าเอามีอันเป็นไปหรือเปล่าโอ้โหช็อตนี้ครับผมแล้วยังไงล่ะเพื่อนโดนใบไปหนึ่งทีแล้วเปิด ulti ให้เลยครับผม
Copy that.
นี่ครับเปิด ให้มันตาบอดหน่อยเราเอาแพนด้ามาเอาแพนด้ามาอันนี้ใบไปก่อนเดี๋ยวนายจะทำอะไรเราทำอะไรเราโอ้โห
Do not resist. Now.
แม่แล้ว ทางด้านของเพื่อนเขาครับผมเปิด ulti ฮะจีเน็ก เปิด ulti มา
Moving into position.
เราวิ่งล่าครับผมวิ่งล่านี่ไง
Suspect went that way.
โอ้โหเขาหาย
Moving into position.
นั่นแน่เจ
Your future is inside a cage.
อไง เจอช็อตนี้เจอโอ้โหตีแรงตีแรงมาก เอาวะ โอ้โหค่อยๆผลิต สกอร์ขึ้นมาเรื่อยๆนะตอนนี้จากตอนแรกที่ค่อนข้างที่จะ
The place out.
ดูเหมือนจะแย่นะ
Suspect went that way.
มาเป็น ของฟาร์มอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมอย่าง
The place out.
คือ ชิ้นนี้ถามว่าเป็นของฟาร์มตรงไหน
I have no problem subduing a perp.
พี่ถ้าใครอยากรู้นะของฟาร์มตรงไหนนะคือมันเป็น Ice Fan อ่ะเวลาที่ตีมันจะ slow นะคุณผู้ชมแล้วมันจะได้ความถึกนะนั่นแหละครับผมของฟาร์มฮีโร่ของเรานี่
Moving into position.
อื
เป็นยังไง
มไม่ฟาร์มป่าแล้วดิ
ไม่ฟาร์มแล้ว เอาเรื่องปะล่ะ
Pursuit.
โคตรโหดครับคุณผู้ชมฮะมีใครให้มากกว่านี้ไหม
Moving into position.
<laughs> แต่นี่คือเรามาแบบนี้แสดงว่าเราไม่เล่นเป็นแยกร่างใช่ไหมโอ้โหแพนด้า โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Pursuit.
โคเด็กที่มันร้ายกาจเหมือนกันนะทำไปเล่นไป ถ้าออกเร็วๆแบบนี้ก็โอเคนะคุณผู้ชม
เออจะบอกว่าเมื่อกี้มันโคเด็กนะแต่มันอดเว้ย
อ้าว
FA ได้ เออ
พลาด
แสดงว่ายังฝึกไม่ช่ำพอต้องให้เรามาสอนนะ
In pursuit.
ใช่ ถ้ากูออกอีกคนนะบอกเลยบันเทิงคุณผู้ชมฮะอย่าเลยต้นอย่าไม่ต้องอย่าสอน
เออไม่ต้องเล่นแล้วรอคอนนะ
เลยไปสอนเกมอื่น นี่ครับเดี๋ยวเราจะดันนะฮะคือทางที่ดีเวลาที่เราดันนะครับไม่ ควรที่จะใช้
Suspect went that way.
skill 3พร่ำเพรื่อนะ เพราะว่าอาจจะโดนจับได้ครับผม
Scope the place out.
แต่ถ้าเขาอยู่แบบเนี้ยเขาอยู่ 4ตัวเนี้ยเรารู้ไงว่าเขาไม่มาแน่นอนเราดันได้
Face down on the ground, scumbag.
นะ
Moving into position.
โอ้โหมันเอาคานี่เลยล่ะ นี่ผมเปิด slow ไปหนึ่งทีครับผมเพื่อนไม่เข้าเราก็ยังไม่กลับนะ โอ้โหเพื่อน ulti โอ้โห น่าจะกด
ขอกำลังเสริมหน่อย
งงครับผมกดผิดหรือเปล่าน่าจะผิดหรือเปล่านะ
Scope the place out.
แต่ไม่เป็นไรผมเดี๋ยวเราดันต่อครับผมเพื่อนใส่กันอีกแล้วครับมันไก่ป้อมเพื่อนโอ้โหแล้วคาเคนเปิดติดสวยด้วยอ่ะช็อตนี้ครับผมโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับผมละลายไปอีกหนึ่งครับผม2แล้วฮะ
Suspect went that way.
แล้วกูก็โดนหรือเปล่าเนี่ยมาแล้วเพื่อนเอ้ย
Justice falls.
สไลด์ไปหนึ่งทียังไงดัดไปครับผม
In pursuit. Your future
นี่ครับ slow ไป แล้วมาไปไหนแล้วมังกี้
is inside a cage. Suspect went that way.
มังกี้นี้ที่รอคอยมานานแล้วเพื่อนนี่ครับผม อะไรเพื่อนโอ้โห
Seriously.
กลายเป็นว่าเพื่อนเราครับผม
Scope the place out.
ละ หายไป 2นะฮะเป็นเมดเบนกับ รู้สึกว่าจะเป็นแรมเพจนะฮะ
Moving into position.
ไปตอนนี้ก็ 10-0ละ 10-0ละขาดอีกประมาณ5ตัวนะเยอะจังล่ะ
Suspect went that way.
โอ้โห
Your future is inside a cage, creep.
ทำไปเล่นไปนี่ป้อมเราไม่ได้เปรียบเขาเลยนะคุณผู้ชมกลายเป็นว่าป้อมเราดูแบบ
In pursuit.
มีภาษีที่น้อยกว่านะ คือเขาดันเราเข้าถึงแบบป้อม
Suspect went that way.
ป้อมในแล้วอะโอ้โหอาร์เชอร์น่าจะรอดยากไหมอย่างนี้
Do not resist.
ไปรับหน่อยเพื่อนโอ้ ไม่ทัน ว่ะ
Face down on the ground, scumbag.
ดูจากทรงไม่น่าทันฮะเพื่อนว้าไปด้านบนนะผมแล้วไปคิวกันนะผมเป็นแพนด้าคิวเมชเบนไปฮะ โอ้โหแล้วหยาบแล้วล่ะนี่ไงเป่าหนึ่งทีเป่าหนึ่งทีสองทีเรามาฟาร์มป่าครับผมไม่ได้กลับกับเขานะ
In pursuit.
เพื่อนเขาก็คิวกัน ได้ผมเราก็ไม่ต้องกลับก็ได้
I have no problem subduing a perp.
ครับ วินวอล์กมาเลยเหรอเพื่อน
Moving into position.
ใช่ใช่เราต้องไปฆ่าแล้วคือเราคุยกับคีปมานาน
Down on the ground, scumbag.
นานนานเกินไปแล้ว เราหอมออมแล้วเว้ย
Suspect went that way.
อันนี้คือเป็น item ฟาร์มกันหมดเลยไงก็ต้องมี item kill บ้างแล้วเราจะได้ solo queue พวก
Copy that.
แพนด้าอย่างเงี้ยนะกินเน็กอะไรเงี้ยได้ฆ่าง่าย
Scope the
อ่ะ
ๆพอถ้าวิ่งไปตรงๆก็
place out.
มาแล้ว
คงจะโดนฆ่า
มาแล้วล่ะมาแล้วล่ะ
I have no problem subduing a perp.
มาตามคำเรียกร้อง มาตามคำเรียกร้องอันแน่อันนั้นแน
Copy that.
่ โอ้เยอะจังล่ะเพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ยสวัสดีครับผมโอ้ โหคาเคนไม่
Scope the place out.
ได้มีเบดเมลครับผม คือ ไม่ได้สักตัวนะฮะ
Suspect went that way.
ปล่อยมันลอยนวลไป
เดี๋ยวได้ดิต้องใจเย็นๆไว้ต้องใจเย็น
มังกี้บอกเปิดมึงแล้วครับผมเปิดตัวเปิดใจมาผมช็อตนี้แล้วคาเคนตามผมด้วย skill ทั้งหมดที่มีผมพุ่งเข้ามา
Scope the place out.
เอาแล้วเหลาเอาแล้วเหลา
Suspect went that way.
เอาแพนด้าเอาแล้วเจอด้วยผมช็อตนี้ครับเขามี PK นะต้องระวังครับผมมาแล้วฮะแล้วไปแล้วครับผม
In pursuit. Moving into position.
ตามติดชีวิตว่ะตามติดชีวิตว่ะ
Copy that.
แม่เรา ulti ไปแล้วผมไม่สู้แล้วฮะโอ้แพนด้าโมเนียนบอกกูชาร์ เกอร์เฮดไล่เลยผมช็อตนี้เดินแบบโอ้โหจริงจังกับการหากูมากจริงจังนักเหรอเพื่อนกระโดดใส่เหรอนี่ผมแล้วนี่ครับเก็บไปหนึ่งโดยเมจเบนฮะ
Suspect went that way. In pursuit.
โอ้โหได้ว่ะได้อยู่ได้อยู่เกือบหนีไม่รอดครับผม
Moving into position.
แล้วเขาเปิดกันแล้วฮะตอนนี้ฮะ
Don't take me seriously now.
เราฟาร์ม creep ครับผมเฮ้ยเอาจริงเหรอฟาร์ม creep จริงเหรอโอ้โหคนจริงจัด
เดี๋ยวดิใจเย็น
In pursuit.
คือมันลึกเกินไหมไม่ค่อยอยากเข้าเท่าไหร่รอจับพวกตัวที่หลุดอย่างกินเน็กดีกว่าตัวที่เขาล้วงหลังตัวรับแล้ว
Copy that.
อ้าวแล้วอะไรเนี่ยครับผม ไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบให้มันเยอะ
In pursuit.
มาเป็น Codex ขนาดนี้ครับผม
I have no problem subduing a perp.
ก็ถือว่าดีนะแต่ ผมว่ามันเขาอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ
Copy that.
kill score kill สวยนะแต่ว่าเลเวลน้อยจังหวะคุณผู้ชม
Moving into position.
14 เองนะ
เอ้ย Codex level 5ไม่จำเป็นต้องใช้เลเวลฉีดไกลๆก็ได้
Do not resist.
อ๋อ
เงิน เออมีเงินก็พอเกมเนี้ยจริงว่าไม่ต้องมีเวลหรอก
Your future is inside a cage, creep.
เน้นเงินเน้นเงินเยอะๆเออ
จะบ้าเหรอมันเป็นความเชื่อที่ผิดนะเลเวลเยอะมันก็ได้
Scope the place out.
<laughs>
item ได้
Take me seriously now.
เขาเรียกว่าเป็น skill ต่างๆนานานะฮะ
Do not
โอเคเรามา
ใช่
resist.
ฟาร์มต่อดีกว่า
ใช่
Moving into position.
ครับผม เฮ้ยต้องไปแล้วช็อตเนี้ย ต้องไปแล้ว
In pursuit.
เฮ้ยต้องมีดูดเลือดว่ะต้นอีกชิ้นหนึ่งว่ะดูดเลือดว่ะต้องมาไหม
ไม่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 มันจะ ไม่ทัน Codex คิดที่ข้อไปเลยเลเวล4อัดให้สุดจะได้
Copy that.
เอาแบบ
Moving into
ฆ่าเขาได้
ทีเดียว
position.
ไม่งั้นไม่ทันนะ
หายเลย แล้วรู้ได้ไงว่าถ้าเราตายล่ะ
Suspect went that way.
อย่างนี้เรา1-5ได้เลยนะ
ไม่ตายเรามีตัวตุโร่ ไง
Face down on the ground, scumbag.
อ่ะนับหนึ่งก่อนเลยนับหนึ่งก่อนเลยนับหนึ่งก่อนเลยหวดหวด
Moving into position.
เอาเด ค่อยๆ solo queue ไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้
Scope the place out.
เดี๋ยวเรา จะ
Copy that.
ค่อยๆไถป้อมไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่าตอนนี้ ป้อมเราแบบต้องเอาคืนหน่อยแล้วคุณผู้ชม
Suspect went that way.
ถ้าชนะจะได้เอาบาแลกเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่ไงเจอตัวแล้วโดนใบตอนนี้ทำอะไรได้เบดเมลเพื่อน
Moving into position.
เบดเมลเหรอครับผม
Subduing a
มาดิเริ่มพังงาดแล้วนะหลังจากฟาร์มมานานนมครับผมแล้วมังกี้ไอ้ขอไป
Suspect went that way.
แพนด้าทำอะไรเพื่อนแพนด้าทำอะไรเพื่อนนี่ฟาร์มต่อดิ
Moving into position. Copy that.
ฟาร์มไปเรียบร้อยตายไปฮะ โอ้ยใจมึงทำด้วยอะไรวะเพื่อน
Moving into position.
หนีจริงเหรอหรือฟาร์มจริงเหรอ
ไม่ไม่เราก็ต้องหาของไปก่อนไงคือเราฆ่าเองได้อยู่แล้วเว้ย ค่อยๆค่อยๆอย่าไปบ้าจี้ ตามทีมเว้ยเพราะว่าโอกาส
Scope the place out.
fail มันสูงอะโอกาสที่จะไม่ได้ kill มันสูงไง
ถ้าไปเดินเรื่อยๆอย่างเงี้ย
คือฆ่าคนเดียวอะได้แน่นอนแต่ถ้าไปกับทีมอะ
Moving into position.
อาจจะไม่ได้ฆ่าหรือว่าโดน ลัดมีแค่สองอย่างนั่นแหละ
Do not resist.
อ๋อ ไม่ได้ฆ่าแล้วอาจจะตายด้วยนะถูกไหม นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่เราไม่ยุ่งกับ ไม่ได้เข้าไฟเท่าไหร่ถูกปะอันนี้คือสาเหตุถูกจริงๆถูกปะ
Copy that.
แต่ทั้งนั้นมัน มั่วหมดฮะ
Suspect went that way.
คือทีมก็อ๋อก็ดูได้เปรียบดีนะฮะตอนนี้พูดถึงแล้ว
Face down on the ground, scumbag.
ไปครับผมช็อตนี้ฮะ มาเป็น critical ครับผม ไปสักหน่อย
Scope the place out. Do not resist.
เอาวะได้ของเขาได้ของของทีมเราฮะ
Moving into position. Suspect went that way.
เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมา ดุ่มๆเดินมาดุ่มๆแหมไม่เจอครับแล้วคลาเคนนะผมอยู่ตรงนี้ฮะ
Copy that. Suspect went that way.
โอ้โห อยู่คนเดียวระวังนะหว่าเว นะหว่าเวนะ
Copy that.
ต้องอันตรายผมอาจจะต้องวิ่งกับเพื่อนเหมือนเดิมครับผมถ้าอยากจะไปนะ
Moving into position.
ถ้าไปคนเดียวนี่อันตรายเกินไปครับผม
Suspect went that way.
นี่ตอนนี้มังกี้กำลังจะเข้ามานะ
Moving into position. In pursuit.
เดินไปก็เดินมา3 รอบแล้วไปเวียนเทียนเลยครับผมเข้ากับ
Scumbag.
สถานการณ์ช่วงนี้ โอ้โหแล้วคลาเคนอยู่แถวๆนี้ครับผมเรามาเอาของดีกว่าครับ ผม
Moving into position.
มาเอาของจากคลาเคนหน่อยขอยืมหน่อยเพื่อน
Your future is inside a cage.
ขอยืม หน่อย นี่ครับผมจบตบ
In pursuit.
3 ทีพอแล้วอะไรแบบแพนด้าอะไรล่ะครับผมละลายไปก่อนหนึ่งทีแล้ว หาไม่เจอเนี่ยโอ้โหโอ้โหอันแน่หลบได้ไงเพื่อนจุกไงจุกอย่างผมไม่เคยนอนดมยารู้จักปะแล้วมันตั้งใจปณิธานแน่วแน่มากโอ้โหเอากูคนเดียวเลยสิเอาคนเดียวอันแน่เนี่ยผมเพลมาตัดจังหวะสวยผมเราก็ตบมังกี้แล้วมังโอ้โหแพนด้ามึงอะไรกันนะขนาดนี้ครับผมสโลว์สไลด์กลับมาทางนี้ก่อนตบแพนด้าไปก่อน
Moving into position. Scumbag.
อันตินี่กลับไม่ใช้ใครเลยเด็ โอ้โห
เออแม่งรอ ulti เพื่อมาเอากูอะทิ้งทุกอย่างเลยนะเว้ยยอมตาย
โอ้โห ทิ้งทั้งทีม เอาอะได้อยู่นะครับผมช็อตนี้ได้บาแรกกันแล้วนะฮะหนึ่งข้างแน่นอนครับผม
Pursuit.
อันแน่ อ่ะได้มาเป็น
Scope the place out.
Critical Level 4 แล้วฮะที่เหลือก็ ออกมาเป็น damage สักหน่อยผมแล้วตบ เรียบร้อยผมเป็น Immortal สักทีฮะ มา end จบเลยดีกว่าครับผมตอนนี้ เรียกได้ว่า
I have no problem
ต้อง end ละ
เอ้ยยังดันไม่ได้ว่ะต้องเอาป้อมนอก
subduing a
นี่ไงป้อมกลางไง
In pursuit.
เออต้องให้แรมเพจมาดันก่อน
นี่ไงเราล็อกเลยครับผมช็อตนี้ฮะ
Moving into position.
ล่อดีกว่าล่อดีกว่าแม่ห
See that?
ลอกล่อดีกว่าหยอกเย้าเขาคลอยังไง ไม่โดนยิบพายแล้วครับผมโดนไถเข้ามามันใบไม่ทันตบอีกทีไอ้หนึ่งทีเรียบร้อยครับผม2 ตัวฮะโอ้เจ็บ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 เรียบร้อยแล้วทีนี้โอ้โหนี่ผมโดนไถมาเอาตบแม่งตายเลยฮะโอ้โห ตายได้ไงวะตีทีเดียวแตกเลยครับผม โอ้โห
<laughs> สวนกลับ รอดเฉย
โอ้โหตบทีเดียวแตกที่ GPM 1,050 เลยนะ ดูดเลือดต้องมาไม่ต้นหรือไม่จำเป็นละ
In pursuit.
เอาอะไรออกล่ะทีเนี้ย คือ
รองเท้า
มันมีอย่างนึงก็คือเอา Rune Cleaver ออกไปเลยแล้วก็ใส่เป็นฮาคอนเบดก็ได้ก็
In pursuit.
น่าจะไหวอยู่มั้ง
รองเท้าไม่จำเป็นแล้วมั้ง สไลด์ได้
Face down on the ground, scumbag.
รองเท้าไม่ต้องใช้ละดุดใหญ่เลยดุดใหญ่อย่างนี้ดีกว่า
The place out.
เดี๋ยวขาดอีกนิดนึง500
Moving into position.
คือจะบอกว่าถ้าเราสไลด์อ่ะแล้วเราติด critical อ่ะ มันจะตาย ทั้งกองเลยเดี๋ยว เห็นป่ะแรงมาก800คือโดนทั้งกองนะไม่ได้โดนแค่ตัวเดียว
มันมี Rune Cleaver ถูกไหม เอาครับผมมาเป็นดูดเลือดเล็กก่อนฮะตอนนี้ได้มา2ทางแล้วนะที่เหลือก็อยู่แค่ผลิตสกอร์ยังไงครับผมให้ได้เยอะสุดฮะ
In pursuit.
Suspect went that way.
มาดูได้น่าจะได้เห็นอีกสักหนึ่งไฟแน่นอนแบบมันๆแบบเหลือๆเหลาๆหลอมๆฮะ
Copy that.
โอ้ไม่ไหวฮะ
Ultimate Aider.
ทำไมไม่ไหววะ
ไม่มีดูดเลือดไง
อ๋อเดี๋ยวรอมาส่งก่อนนะโอ้เพื่อนเขาใส่กันแล้วไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มันเสียนาฬิกาเกินไปฮะตอนนี้เพื่อนเราสาดติไปหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยผมแรมเพจละลายไปแล้วแล้วเมดเบนเข้ามาพร้อมกับโคเด็กโอ้โหแล้วแพนด้ายังไงเมดเบนบอกกูกลัวมึงก็กลัวต่าง
ใช่ใช่
คนต่างกลัวหนีกลับบ้านแม่ง
In pursuit.
เลย
Do not resist.
โอ้โหมาละ
Moving into position.
ดูเลือดของเรานะคุณผู้ชมทีนี้แหละมันจะทำให้เรานั้นฟาร์มได้สบายๆฮะ
Future is inside
หลังจากได้อันนี้เสร็จน่าจะสบายแล้วฮะ เรียบอัพเป็นวิ่งเร็วนะตอนนี้
Scope the place out.
หลังจากเงียบมานานนะครับผมตอนนี้ GPM จะขึ้น 1,100 อีกแล้วนะโอ้โห
Suspect went that way.
โคตรเอา
Do not resist.
ไปไหนไปไหนไปไหนครับผม
Moving into position. I got
ไปไหนพนุกโอ้โหทีเดียวแตก
Scope the place out.
ทีเดียวแตกครับผมโอ้โห เอาครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับตัวที่คุณผู้ชมอยากจะเห็นนะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนทำนะเอาว่าสนุกสนานพอสมควรนะผมสำหรับเกมนี้นะคิวไปกี่ตัววะเนี่ยคุณผู้ชมประมาณ20นะประมาณนั้นนะผมไม่แน่ใจนะเพราะตอนนี้มันบ้าระห่ำเกินไปแล้วสำหรับเกมนี้นะครับผม
Suspect went that way. Scope the place out.
GPM นี่ขึ้น 1,100 แน่นอนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับผมอย่าลืมกดติดตามนะทุกสลายบ๊ายบาย
Place out.